แต่วันนี้จะมาสอนทำ steam แบบนี้นะครับ จะเป็นสีแดงนี้นะ เป็นรูปนะ โอเค Google ครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ใต้คลิปนะครับ นี่เข้าเว็บนี้ โอเคมานะ โอเคที่ผมเห็นนั่นแหละ นี่นะมานะอันไหนก็ได้แล้วแต่คุณนะ เลือกมาเลย อันนี้ผมอยากได้นี่ โอเคคลิกเข้าไป คลิกตรงรูปนี้นะ เลื่อนลงมาเห็นคำว่า Manual ดาวน์โหลดไป นี่นะก็เลื่อนลงมาเสร็จนะครับ เจอตรงนี้ กดดาวน์โหลดเลย อันนี้ไม่ต้องสนใจรอให้เต็ม กดเลย ไปตรงนี้ โอเค แล้วก็นี่นะ คลิกขวาที่ Steam Open File นี่นะ เราจะเข้าตรง skin อันนี้คือผมลงไปละ แต่ผมลบไปละ โอเค อันนี้นะ เอาอันนี้ลากใส่ไป โอเค ปิดไปเลย แล้วมาคลิกเข้า Steam กดไปที่ Steam แล้วเข้าการตั้งค่า แล้วเข้าตอนแรกมันจะอยู่ไหนเข้า interface แล้วคลิกตรงนี้นะ เลือก skin ที่การต้องการใช้นะ ให้เลือกตามชื่อที่คุณใส่กดตกลงไป ดูนะครับ รอครับผม ว่าไหนฮะ เปลี่ยนสีละ รอ นี่ครับ ได้แล้วเรียบร้อย นี่ โอเคนะครับ อยากเปลี่ยนอีกก็เอา ค้างเลย ค้างเลยครับ อันถ้าเป็นของคุณมันอาจจะไม่ค้าง อันนี้ของผมอัดคลิปมันเลย ช้านะครับ โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ ถ้าอยากนะ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ก็โอเคครับ